สวัสดีครับผมเชฟโต้งครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูขนมที่เข้ากับช่วงเทศกาลฮาโลวีนนั่นก็คือ Mummy Chocolate Bun นะครับเป็นขนมปังที่แต่งตัวน่ารักเอ๊ะไม่ใช่สิน่ากลัวนะครับอย่างมัมมี่นะครับซึ่งเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากพูราโทสของเรานะครับเริ่มต้นที่ S500 Ultra เป็น Improver นะครับหรือว่าสารเสริมคุณภาพในขนมปังนะครับเพื่อทำให้ขนมปังของเพื่อนๆมีความสดใหม่มีความคงทนแล้วก็รูปร่างสวยงามครับผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือกะลัด Supercrem Dark Chocolate นะครับเป็น filling ช็อกโกแลตนะครับที่เสริมความเข้มข้นให้กับขนมปังของเพื่อนๆนะครับสุดท้ายนะครับเป็น Non Dairy Plant Based Ambiente สำหรับตกแต่งนะครับเพื่อความคงทนมีความขาวนวลแล้วก็อยู่ตัวได้นานมีวิธีการทำอย่างไรไปชมเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำในส่วนของโดช็อกโกแลตก่อนนะครับเราจะเริ่มต้นที่ของแห้งนะครับเราจะใส่ตัวแป้งขนมปังนะครับลงไปในโถผสมนะครับ หลังจากนั้นนะครับตามด้วยตัว Cocoa Powder CP100 นะครับ ตามด้วยยีสต์ผงครับ นมผงนะครับ เกลือป่นครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ และพระเอกของเราในวันนี้นะครับ S500 Ultra นะครับ Improver หรือว่าสารเสริมคุณภาพในขนมปังนะครับที่จะช่วยทำให้ขนมปังของเพื่อนๆมีความสดใหม่คงที่คงทนแล้วก็ไม่เป็นขุยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ในส่วนของของเหลวนะครับของเหลวที่เราใช้วันนี้นะครับจะเป็นไข่ไก่แล้วก็น้ำเปล่าให้เพื่อนๆใส่ในส่วนของไข่ไก่ก่อนนะครับในส่วนของน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะปรับลดได้เล็กน้อยในเบื้องต้นจากสูตรเราสามารถใส่ที่ประมาณ 80% ก่อนเหตุผลเพราะว่าแป้งขนมปังแต่ละยี่ห้อจะมีการดูดของเหลวไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆใส่ประมาณสัก 80% ก่อนนะครับที่เหลือแล้วเดี๋ยวเรามาดูโดกันว่ามีความแห้งมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราใส่เพิ่มนะครับระหว่างนี้เราจะนวดขนมปังกันก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะใช้หัวตะขอนะครับ นวดขนมปังด้วยความเร็วต่ำนะครับเพื่อให้ส่วนของของแห้งและไข่ไก่เข้ากันเพียงเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสังเกตดูได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าโดเราสามารถใส่ของเหลวได้อีกเราสามารถใส่ทั้งหมดในสูตรได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ของเหลวเข้าไปหมดแล้วนะครับเราจะปรับเป็นความเร็วปานกลางนะครับถ้าเพื่อนๆใช้เครื่องผสมแบบ stand mixer นะครับเราสามารถปรับความเร็วไปที่เบอร์ 4 นะครับ เอาละครับหลังจากที่โดเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใส่ไขมันที่เป็นเนยสดของเราลงไปนะครับ โดยเทคนิคแล้วเนี่ยเราจะนวดนะครับโดกับน้ำนะครับให้กลูเตนทำงานได้เต็มที่ก่อนแล้วเราค่อยใส่ไขมันที่เป็นเนยสดลงไปนะครับหลังจากนั้นเราจะนวดต่อประมาณ 5-10 นาทีนะครับด้วยความเร็วปานกลางหรือเพื่อนๆเช็คอุณหภูมิโดที่ประมาณ 25 องศาเซลเซียสหรือมีวิธีเช็คอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือ Windows State หรือว่าขึงเป็นแผ่นฟิล์มบางๆได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีเช็คดูยังไงนะครับ เอาละครับเมื่อสังเกตโดนะครับวิธีการสังเกตแรกนะครับเราจะสังเกตว่าอ่างผสมเริ่มสะอาดขึ้นนะครับมีเสียงการนวดขนมปังที่ชัดเจนขึ้นนะครับวิธีที่2นะครับถ้าเพื่อนๆมีเทอร์โมมิเตอร์นะครับเราจะวัดอุณหภูมิโดอยู่ที่ประมาณ 25 ไม่เกิน 28 องศาเซลเซียสนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองปิดเครื่องนะครับ แล้วหยิบโดขึ้นมา1ก้อนเวลาหยิบนะครับอาจจะทาไขมันบางๆที่มือนะครับใช้มือล้วงแล้วก็บีบเข้ามานะครับในมือของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราค่อยๆขึงนะครับขยายเขานะครับโดยใช้ปลายนิ้วมือช่วยนะครับ โดยจะขยายตัวได้ดีนะครับไม่ขาดออกจากกันนะครับแล้วก็เป็นแผ่นบางๆได้นะครับ ประมาณนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเพิ่มความสดชื่นอมเปรี้ยวอมหวานให้กับโดของเราโดยการใส่แคนเบอรี่แล้วก็ผิวส้มเชื่อมนะครับ แต่เราจะใส่ก็ต่อเมื่อโดของเราได้ที่แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเปิดความเร็วต่ำอีกสักประมาณ1นาทีนะครับเพื่อให้เจ้าตัวแคนเบอรี่นะครับแล้วก็ผิวส้มเนี่ย เข้าไปในโดด้วยกันนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำโดมาพักในกล่องพลาสติกนะครับ ก่อนที่จะทำการพักนะครับให้เพื่อนๆนะครับพับโดให้มีความเรียบนะครับ เวลาเขาเก็บอากาศเขาจะเก็บได้ดีนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้เราใส่ตัว S500 Ultra นะครับเราจะใช้วิธีการพักแค่10นาทีนะครับหลังจากนั้นเราจะตัดน้ำหนักแล้วก็ขึ้นรูปได้เลยครับ ระหว่างที่เรารอพักขนมปังนะครับหรือว่าโดของเรานะครับเราจะมาทำคุกกี้โดที่เพิ่มความกรุบกรอบให้กับหน้าขนมปังนะครับซึ่งมีวัตถุดิบเพียงแค่4อย่างนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยที่แป้งอเนกประสงค์ครับ Cocoa Powder CP100 นะครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็เนยสดนะครับ ใส่ทุกอย่างลงไปทีเดียวนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้หัวตีรูปใบไม้นะครับ ผสมด้วยความเร็วต่ำให้พอเข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อสังเกตดูว่าส่วนผสมรวบตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะครับแล้วก็ปิดเครื่องนะครับ เราจะนำเขาออกมานะครับใส่แผ่นกระดาษไขนะครับแล้วก็คลึงเขาเป็นแผ่นหลังจากนั้นเราจะเก็บเขาไว้ในช่องฟรีซหรือว่าตู้แช่เย็นก็ได้นะครับเพื่อให้เขาเซ็ตตัวครับ ส่วนขนาดความหนานะครับเราสามารถดีไซน์ได้เลยว่าจะหนาประมาณเท่าไหร่โดยปกติแล้วจะใช้ความหนาประมาณ 3-5 มิลลิเมตรนะครับหรือว่าถ้าสูตรนี้นะครับเพื่อนๆสามารถวัดเท่ากับกระดาษ A4 นะครับแล้วก็คลึงเป็นแผ่นแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะครับ เวลาคลึงนะครับให้เพื่อนๆคลึงเข้ามุมใดมุมหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆทยอยคลึงเข้ามุมที่เหลือนะครับ สังเกตดูนะครับเราจะพับไม่หมดทุกด้านก่อนนะครับเราจะพับแค่2ด้านเปิดอีกด้านหนึ่งไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราคลึงนะครับอากาศก็จะไล่ออกไปกระดาษเราก็จะไม่ขาดได้ง่ายนะครับ เมื่อใกล้ๆถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราค่อยปิดกลับมานะครับแล้วก็คลึงให้เต็มแผ่นครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้เป็นแผ่นแบบนี้แล้วนะครับเราจะนำเขาไปแช่เย็นหรือว่าแช่ช่องฟิตก่อนเป็นเวลาประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้เขาเซ็ตตัวหลังจากนั้นเราจะมากดเป็นวงกลมตามขนาดของโดนะครับหลังจากครบเวลานะครับเราจะมาตัดน้ำหนักโดกันนะครับ เราจะตัดที่ 25 กรัมนะครับเทคนิคการตัดนะครับให้เพื่อนๆตัดมาเป็นเส้นแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็กะน้ำหนักที่ 25 กรัมนะครับ หลังจากที่เราตัดน้ำหนักได้ที่แล้วนะครับเราจะนำโดแต่ละก้อนนะครับมาคลึงกลมนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าโดแฉะนะครับสามารถใช้แป้งนวลได้เพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าโดทำงานได้ดีนะครับเราก็ไม่ต้องใส่แป้งนวลเพิ่มก็ได้นะครับเราก็จะคลึงกลมเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะนำเขาใส่พิมพ์นะครับ หลังจากที่เรานำโดใส่ในพิมพ์แล้วนะครับเราจะนำเขาไปพรูฟหรือไปหมักให้ขึ้นเป็น2เท่าและให้ยีสต์และ Improver S500 Ultra ของเราทำงานนะครับโดยเราจะหมักไว้ที่อุณหภูมิ 32-35 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ความชื้นที่ 80% แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีตู้พรูฟนะครับเราสามารถที่จะหมักไว้ที่อุ่นๆนะครับโดยใช้พลาสติกแรปนะครับหรือว่าใส่ไว้ในกล่องพลาสติกที่มีฝาปิดได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะหมักเขานะครับเป็นเวลา 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอาละครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมได้เตรียมโดที่ขึ้นได้ที่ก่อนอบนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สังเกตดูขนมปังจะขึ้นเป็นประมาณ 2 เท่านะครับเมื่อกดดูนะครับขนมปังเราจะทิ้งรอยนิ้วมือจางๆนะครับก็แสดงว่าอบได้แล้วแต่อย่าลืมนะครับเรายังมีคุกกี้โดอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มความกรุบกรอบให้กับขนมปังของเราเดี๋ยวเราไปตัดคุกกี้โดแล้ววางขนมปังแล้วถึงเข้าอบนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราพักคุกกี้โด 5-10 นาทีนะครับให้เขาเซ็ตตัวแล้วนะครับให้เพื่อนๆเอาออกมาพักไว้ประมาณสัก1นาทีนะครับให้อ่อนตัวลงเล็กน้อยนะครับเพื่อจะได้กดง่ายไม่แตกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้พิมพ์วงกลมนะครับ กดลงไปนะครับ เราก็นำคุกกี้ที่เรากดแล้วนะครับวางแปะไปที่ด้านบนได้เลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราแปะคุกกี้โดของเราด้านบนได้ครบแล้วนะครับเราจะนำเขาเข้าอบนะครับด้วยอุณหภูมิประมาณ200องศาเซลเซียสนะครับระยะเวลาประมาณ 12-15 นาทีนะครับหรือกว่าขนมปังของเราจะสุกนะครับ หลังจากที่เราออกมาจากเตาอบนะครับกระแทกพิมพ์1ครั้งนะครับหลังจากนั้นประมาณสัก5นาทีนะครับเราจะนำเขาออกมาพักนะครับบนตะแกรงนะครับ หลังจากที่ขนมปังเราเย็นได้ที่แล้วนะครับเราจะมาใส่ไส้กันนะครับ วิธีการใส่ไส้นะครับเราจะหยิบเขาขึ้นมานะครับใช้วัสดุที่เป็นปลายแหลมนะครับจิ้มลงไประวังอย่าให้ทะลุด้านบนนะครับ แล้วก็พักเขาไว้แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเจาะขนมปังได้ครบแล้วนะครับเราจะมาใส่ไส้กันนะครับโดยผลิตภัณฑ์ที่เราใช้วันนี้นะครับก็คือกะลัดซุปเปอร์เค็มช็อกโกแลต filling ที่เป็น ready to use นะครับท่านผู้ชมสามารถเปิดฝานะครับ แล้วก็คนผลิตภัณฑ์ให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ตักเขานะครับใส่ในถุงบีบได้เลยครับ สังเกตดูว่าผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลต filling ของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเป็นไส้ลาวาข้างในได้ด้วยนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตัดปลายถุงพลาสติกนะครับซึ่งผมตัดเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะบีบเข้าไปนะครับโดยน้ำหนักเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆตัดโดประมาณ 25 กรัมนะครับเราจะใส่ไส้เขาประมาณ 25 กรัมเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเรา แกะออกมาหรือว่ารับประทานนะครับก็จะมีไส้ไหลเยิ้มเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าอีกเทคนิคนึงนะครับ ท่านผู้ชมสามารถบีบนะครับแล้วสังเกตดูว่าไส้เนี่ยจะไหลย้อนออกมานะครับแต่ว่าถ้าไม่ไหลย้อนออกมาเล็กน้อยนะครับให้เราบีบเพิ่มได้ครับ ประมาณนี้นะครับก็สังเกตได้ว่าไส้เนี่ยนะครับเต็มอยู่ข้างในแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาละครับถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับแน่นอนว่าเราชื่อว่ามัมมี่ช็อกโกแลตใช่ไหมครับเราเหลือส่วนตกแต่งด้านบนอีกเล็กน้อยนะครับ เราจะใช้เป็น Non-Dairy Plant Based Whipping Cream ที่ชื่อว่า Ambiente นะครับซึ่งเราจะตีขึ้นได้ง่ายนะครับขึ้นฟูถึง4เท่านะครับเรามีวิธีการตียังไงเดี๋ยวมารับชมเลยครับ เราจะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับที่มีความเย็นนะครับเทใส่อ่างผสมที่สะอาดนะครับแล้วเพื่อนๆสามารถใช้มือนะครับกับตะกร้อมือในการตีได้หรือว่าจะใส่เครื่องตีก็ได้นะครับ เราก็จะค่อยตีเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆสามารถกำหนดความตั้งยอดนะครับหรือว่าความคงตัวของวิปปิ้งครีมนะครับได้เองเลยนะครับว่าเราจะไปตกแต่งแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับแค่เพื่อนๆนะครับสังเกตดูว่าข้นนะครับเรายกขึ้นมานะครับผลิตภัณฑ์มีการตั้งยอดนะครับเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วนะครับหลังจากที่วิปปิ้งครีมเราตั้งยอดได้ที่แล้วนะครับเราก็จะตักใส่ถุงบีบนะครับ โดยในถุงบีบของเรานะครับจะมีหัวบีบนะครับที่บีบออกมาแล้วเป็นรูปแบนนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีหัวบีบนะครับเราสามารถที่จะตัดปลายถุงเล็กน้อยนะครับเพื่อจะวาดลวดลายได้นะครับโดยวิธีการตกแต่งนะครับเพื่อนๆสามารถหาน้ำตาลปั้นรูปลูกตานะครับมาติดลงไปนะครับบริเวณตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะบีบตกแต่งให้เป็นลายมัมมี่นะครับ เอาละครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู Mummy Chocolate Bun นะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆในช่วงเทศกาลฮาโลวีนที่ใกล้จะถึงนี้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทาง Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube Puratos Thailand นะครับ เราจะมีเมนูใหม่ๆ มานำเสนอเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากอวดผลงานว่าเทศกาลฮาโลวีนนี้ทำอะไรไว้บ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย